โชคภาพที่ว่าจะต้องมีลาบูบู
ลาบูบูของฉันนี่แหละ สวยที่สุด
ใครจะวาดลาบูบูสวยที่สุดไปรับชมกันเลย
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะวันที่พวกเราจะกลับมาเล่นเกมวาดภาพอีกครั้ง
โอ้โห
เย้ คิดถึงมากเลยอะเกมเนี่ยไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ย
แต่หน้าตาเกมนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเหมือนเดิมเลย
เออแบบว่าเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลยนะแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งพวกนายที่อัปเดตมาใหม่นะเว้ย
มันคืออะไรอ่ะเจ้าก็
นั่นดี
มันคือเราสามารถวาดภาพได้ห้านาทีเลยอะ
ว้าว
โอ้โห แต่ก่อนเนี่ยวาดได้แค่สามนาที ตอนนี้ได้ห้านาทีเลยเหรอเนี่ย
ภาพวาดของพวกเรานี่สวยขึ้นแน่นอน
ฉันว่ารอบเนี่ยฉันชนะเจ้ากบแล้วมั้ง
ก็มาดีฮะก็มาดีฉันไม่กลัวพวกนายแหละโดยที่ในวันนี้พวกนายเราก็มี challenge นะเว้ยก็คือทุกภาพที่เราวาดจะต้องมีลาบูบูนะเว้ยเป็นไงรู้สึกไงบ้างคิดว่ามันจะยากไหมมีลาบูบูทุกภาพเนี่ย
โอ้อย่างง่ายเลยอะจะเกิบ
โอ้โห
ลาบูบูนี่วาดไม่ยากเลยนะ
เอาแม่
ฉันจะรอดูลาบูบูของนายนะเอเลี่ยน
ลาบูบูฉันนี่หัวโตแน่นอน
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันทุกคนครับว่าโจทย์แรกของเราจะเป็นอะไรนะไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเล ย
มาดูโจทย์แรกกันเลยดีกว่าทุกคนครับคืออะไรมาดูสิ คัพเค้กแหวะโหย
โอ้ง่ายๆเลย
จะวาดลาบูบูกินคัพเค้กหรือคัพเค้กลาบูบูดีละเนี่ย
มาแล้วแต่จินตนาการเลยนะก็ลองวาดมาเลยเว้ย
ฉันจะวาดลาบูบูคัพเค้ก
โอ้
ฉันก็จะวาดประมาณนั้นเหมือนกันนะคือไปคัพเค้กลาบูบูเนี่ย
โอ้แต่ฉันจะวาดลาบูบูกินคัพเค้กแล้วกันนะ
ได้เลยเนี่ยมาดูซิว่าแต่ละคนจะสวยแค่ไหนนะทุกคนตื่นเต้นจังเลยจะได้เห็นลาบูบู
พวกนายไม่ต้องรีบนะเว้ย มีเวลาตั้งห้านาทีเลย
โอ้รีบหน่อยก็ดีนะเผื่อห้านาทีมันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดโอเคทุกคนนี่คือลาบูบูหัวลาบูบูอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นใส่ดวงตาลาบูบูไปด้วย ส่วนสิ่งสำคัญเลยที่เด่นของลาบูบูคือฟันนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะ
อย่าลืมใส่สีเหลืองนะเจ้ากบลาบูบูไม่แปรงฟันนะ
โอ้โหไม่ต้องเลยหลังจากนั้นก็มาทำการวาดตกแต่งคัพเค้กของเราได้เลยจะดูซิว่าห้านาทีนี่คือมันทำให้พวกนายวาดสวยขึ้นจริงไหม
โอ้ต้องสวยขึ้นอยู่แล้วจะเกิบ
ฉันจะรอดูความมั่นใจของนายนะโว้ย
เออรอเลย
เออ อะไรวาดตรงนี้เลยระบายสีนี้ไปนะทุกคนหลังจากนั้นเราจะมาระบายสีคัพเค้กได้เลยเจิบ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 ใส่มาเลย
ลาบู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 
ลาบูบู
ส่วนลาบูบูพวกนายอยากให้มันสีอะไรก็แล้วแต่เลยนะไว้ได้หมดทุกสีเลยนะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ตาลาบูบูตรงนี้ด้วย โอ้โหสยองมากนี่เวลาเหลือสามสิบวิโอถ้าเป็นสามนาทีแต่ก่อนนี่คือจะหมดไปแล้วนะเว้ย
เออฉันคงวาดไม่ทันแล้วก็ไม่สวยแบบนี้แน่ๆเลย
เสร็จแล้วโว้
โอ
ย
โอ้ยโอ้เคผมประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวใส่แสงสว่างหน่อยเอให้ลาบูบูสวยงามโอเคประมาณนี้น่าจะได้เลยนะไหนมาลองดูซิของแต่ละคนอ๋อ
ว้าว
ทำไมคัพเค้กมันเป็นก้อนขนาดนี้เนี่ย
และอะไรยื่นออกมา
เออในสีถ้าไปบอกนิดนึงว่าชาไข่มุกก็ไปหนึ่งพอ
เออเอาไปหนึ่งไป
อันนี้ของฉันเว้ย
โอ้
เอาไปสี่เล
ฉันได้สีด้วย
ย
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะ
โอ้อย่างน่ารักเลย
พยายามว่าสุดฝีมือเอ้ย
นี่ของฉัน
<laughs>
เอ๊ะใช้ให้สามให้ความฮาเอา
เออให้สามเหมือนกันนะอย่างน้อยก็ดูเป็นลาบูบูอยู่
ถือเลยถือเลย
นี่ของฉันเองลาบูบูคัพเค้กนะ
เดี๋ยวมันเป็นลาบูบูตรงไหนวะเนี่ย
เออหัวเป็นคัพเค้กอ่ะ
ใช่แล้วเว้ย
อ่ะเอาไปหนึ่งใบ
ฉันให้เลยสองนะให้เลยสองโอ้นี่ครับเค้กอุจิใช่ไหมเนี่ยไปสามแล้วกัน
อ่าดูดีอยู่
เออดูดีอยู่นะ
ให้สามเหมือนกัน
แล้วก็มาดูอันต่อไปนะคนว่านี่สวย
โอ้ อ่ะสวยก็ให้สามเลย
ส่วนฉันให้สี่เลยอันเนี้ย
เออสีเหมือนกันนะ มาลองดูซิว่าผู้ชนะจะคือใคร ตามนี้เลยเฮ้ย
โอ้โห โอ้คะแนนเท่ากันหมดเลย
ทำไมของฉันไม่ชนะเรา
โอ้โหคะแนนเท่ากันทั้งสามคนเลยทุกคนนี่ส่วนพวกนายก็ อันดับสี่และก็อันดับห้าเว้ย
ลาบูบูฉลามนี่ไม่เป็นลาบูบูเลย
เออจริงดูไม่เหมือนลาบูบูเลย
เออตัวอะไร
ไม่เหมือนเหรอมันคือ <laughs> ลาบูบูหัวคัพเค้กเลยนะ
โอ้ยรอบก่อนของกินรอบนี้ของกินมาไอติมมา
รอบนี่แหละสวยแน่นอนของฉันลาบูบูกินไอติม
โอ้ยเหมือนฉันเลยฉันก็จะวาดแบบนั้นเลย
งั้นฉันเอาไอติมลาบูบูละกัน
แหม ผมจะให้ลาบูบูถือเป็นไอติมยักษ์แล้วกันนะ เออประมาณนี้เลยแล้วก็มีเป็นลูกไอติมตรงนี้อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมาลงสีเลยดีกว่า
ถึงลงสีแล้วเนี่ย
ไวจัง
อ่าลงสีแบบนี้ไปเลยทุกคนจึ๊บ
ถึงจะมีเวลาเยอะแต่พอต้องวาดแบบละเอียดแล้วมันก็แบบช้าเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เออไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย
เออแต่ก็ดีไงดีขึ้นไงดีกว่าสามนาทีแน่นอนและเวลาก็เหลือหนึ่งนาทีกว่านะพวกนายต้องลิ่งมือเลยเว้ย
หลามความเร็วสูง
รีบเลยรีบเลย
ว่าของฉันดูแบบดูไปที่หนึ่งมากเลยเนี่ยภาพนี้
อย่ามั่นใจในตัวเองนะยังมีชั้นคอยขัดขาอยู่เจ้าก็
โอ้ยจะรอดูว่าสภาพของคนจะขัดขาฉันเป็นยังไง
ขอวาดลูกตาก่อนแป๊บเดียว
โอเคของฉันเสร็จแล้วถือว่าโอเคอยู่นะภาพฉันมาดูเลยอันนี้คือเป็นไอติมมองออกอยู่แต่ว่าดูไม่สวยเท่าไหร่ไปหนึ่งคะแนนพอ
ของฉันก็เสร็จแล้วพอดี เออแล้วเขาเขียนอะไรอะนะ
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมของฉันแหวเนี่ย
ว้าว
โอ้โห ให้สามคะแนนเลยเอา
อ่าฉันให้สี่ละกันสวยอยู่
ทำไมฉลามเนี่ยให้ฉันน้อยจังแหม
เพราะว่าตัวเล็กไงเจ้าก็
เนี่ยของฉัน
โอ้ย ถือว่าดูดีอยู่นะ
ลาบูสามสี
ให้สามเหมือนกัน
เออให้สามคะแนนและภาพนี้เออเนี่ยไอ้เรื่องยังวาดดูดีอยู่นะไหนดูของฉลามสิ โอ้โห
ฉันให้สอง
อาสองด้วย
ไม่น่ารักหรอลาบูบูแบบเนี้ย
น่าอย่างกับผี
ทำไมแน่ว่าลาบูบูมาไม่ค่อยเหมือนลาบูบูเลยวะไอ้นี่ดูดีเนี่ยไปสามเลย
โอ้ยอันนี้ฉันให้สี่ละกันคลาสสิกสุดๆ
อุ้ยเรียบง่ายแต่สวยใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้โห ย
โอ้เหนือไฟมีฟ้า
ไอ้ ไอ้ฉันได้ห้าเลยคนนี
ว้าว ฉันได้ห้าด้วย
้
เออไปแฮ่ด้วยเลยถ้าเกิดว่าภาพนี้ไม่ชนะไม่รู้พูดไงแล้วนะโคตรสวยแน่ และผู้ชนะก็คือ
เออ
ตามนี้เล ย
เฮ้ย
พวกฉันไม่ติดอีกแล้ว
<laughs> น่าสงสารพวกนายนะหัวอันดับสี่ห้าเหมือนเดิมนะ
โอ้โห
เฮ้ยแต้มเท่าเดิม
ฉันแพ้ใครก็ได้แต่ฉันไม่อยากแพ้เอเลี่ยนนะ
<laughs>
นั่นก็ว่าดีๆสิ
เออว่าให้มันดีๆสิวะมาดูโจทย์ที่สามนี้เลยทุกคนรถว่ะเฮ้ย
โอ้
เออ
นึกภาพออกเลยลาบูบูขับรถ
โอ้โหย เอ๊ะน่าจะดูเหมือนรถอยู่ทุกคนนี่มีกระจกแล้วก็มีไฟหน้าเลิศแล้วก็มีกระโปรงใส่พวงมาลัยมาตรงนี้แล้วก็เป็นลาบูบูนะครับผม
เอ๊ะฉันยังวาดไม่ออกเลยผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
อ่ะลาบูบูขับรถประมาณนี้จึ๊บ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 แล้วก็มีลาบูบูเป็นลาบูบูสองตัวแล้วกันนะเออเหมือนแบบลาบูบูผู้ชายขับรถแล้วผู้หญิงก็นั่งซ้อนหลังจากนั้นทุกคนคะมาระบายสีกันเลยดีกว่าซึ่งสีรถจะเป็นสีดำๆแล้วกันแบบคลาสสิกนะ
ถ้าฉันพูดน้อยไม่ต้องสงสัยนะตั้งสมาธิอยู่
โอเค
โอ้วาดยากจริงรูปนี้
เหลือเวลาหนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นเองนะพวกนายนะ
ฉลามนายเป็นไงมั่งฉลาม
ของฉันคิดว่าเริ่มดีอยู่นะ
นี่ทุกคนบอกมาใส่สีไฟรถด้วยสีเหลืองๆแบบนี้อ่าส่วนเวลาก็คือต่ำกว่ายี่สิบวิแล้ว
เออขอรีบระบายสีแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งรีบนับสิ
โอ้จะทันไหมเนี่ย
แต่ของฉันคือพอได้อยู่โอเคอยู่
ไม่หมดแล้ว
เอ๊ะขอบอกประมาณนี้แล้วกันทุกคนอาจจะระบายไม่ครบแต่ว่าก็ยังพอดีอยู่พอดูได้อยู่นี่คือภาพของฉันเว้ย
ให้
เออฉันในสีอะไร
อ๋อเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินเสียงไมค์ในฉลาม
ไม่นายก็แย่เหมือนกันฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
<laughs> ทั้งคู่แหละ
อันนี้คืออะไรนี่
เออของใครเนี่ย
เอาไปหนึ่งพอ
ฉันไม่ให้เลยละกัน
โอ้โหย
อันนี้ของฉันเองขับรถเมล์อยู่นะ
<laughs>
โอ้นึกว่าฉลาม
อาจจะได้ไปเลยสองคะแนนนะ
เอาไปสองไป
จะได้มากกว่าสองสักรูปไหมเนี่ย
โอ้โหนี่คือดูดีมาก้เลยเอาไปสามแม่
โอ ฉันให้สามเลยกลางๆ
โอ้นี่คือรถสมจริงมากเอาไปหนึ่งพอ
นี่ภาพเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายไม่ใช่ของฉันต้องมีลาบูบูสีของฉันแน่
เออไงดูถูกเอเลี่ยนกันไปเออโอ้โหไม่ต่างจากเมื่อกี้
แหม
โอ้โห
เลย
และเป็นแนวด้านข้างเหมือนกันหมดด้วยนะ
ใช่น่าจะใกล้ของฉันแล้ว
เออจะรอดูเอ้ย
<laughs>
เอาไปเลยสองคะแนนนะ
จะให้สองเหมือนกันนะ
จะว่าไปไหนก็บ้านเหมือนฉันอยู่นะเนี่ยเอเลี่ยนแฮะ
เออขายดีมุมเดียวกันเลย
มาดูทุกคนภาพเราเอ้
เฮ้ยฉลามได้โย
ย
ว้า เอ้ยขับรถเมล์จิตสาธารณะคนดีได้คะแนนดีโว้ย
เอเลี่ยนคือตกไปอยู่ที่หกเลย
เออไม่นะ
กระจอกกระจอก
จอนี้ทุกคนจอที่สี่นี้ฤดูใบไม้ผลิโอ้โหไม่ค่อยอยากวาดแบบนี้เลยแม่เอาเป็นลาบูบูคือเดินท่ามกลางใบไม้ผลิแล้วกันนะ
ฉันจะวาดลาบูบูนั่งอยู่กลางดอกไม้แล้วกันนะ
เดินท่ามกลางดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ที่ผลิดอกนะครับผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยดีกว่าเออจะว่าไปคือเล่นเนี่ยยังไม่เคยขึ้นแท่นเลยใช่ไหม
ใช่เล่นมาเนี่ยตั้งสี่ภาพแล้วฉันยังไม่ติดเลย
โอ้โหฉลามติดไปแล้วนะเว้ยเราเมื่อกี้นะ
อุ้ย
อยากจะติดแท่งก็ต้องพยายามหน่อยนะเจ้ากระจอก
โอ้ยเหยียดหยามสุดๆ
เอ๊ะก็จะแบบใบไม้ก็จะเยอะหน่อยนะครับเวลาก็เหลือหนึ่งนาทีกว่านะเอ้ยความรู้สึกคือทำไมมันเหมือนสามนาทีเลยวะที่เราวาดเนี่ย
เออไม่ต่างกันเลยนะไวเหมือนกันเลย
เออ
ของฉันดูสวยมากแต่ยังไม่มีฤดูใบไม้ผลิเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคอมจะเป็นอะไรเนี่ยเสียงพวกนายคือไม่ชัดเลยแต่ว่าทางเดินทุกคนผมวาดไม่ได้แล้วทุกคนหมดเวลาแล้วกับการระบายสีต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าทุกคนรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างอยากเห็นภาพพวกนายจังเลยอันนี้คือภาพของฉันพวกนายเห็นหรือยัง
เอา อ๋อฉันเห็นแล้วฉันไอ้สี่โอ้
ขอบคุณมากเลย
นี่ของฉัน
อ๋อเดี๋ยว
ฉันระบายไม่เสร็จนะ
ใบไม้นี่คือมีสามใบเหรอ
<laughs> ฉันจะวาดใบไม้ร่วงซะหน่อย
พวกนายรู้ไหมฉันจะไม่ได้วาดอะไรเลยนอกจากนั่งสมาธิเนี่ย
โอ้ย เอาไปหนึ่งคะแนนเลยไม่มีความเป็นฤดูใบไม้ผลิเลยอ่ะเหมือนพระลาบูบูอ่ะ
โอ้หลวงพี่ลูวาบู โอ้นมัสการครับ
โอเคทุกคนอันนี้ไปสามคะแนนเลยสวยดีเหมือนซากุระนะอันนี้เอ้ยเอเลี่ยนมาเนี่ย
ว้าว
เหมือนเอเลี่ยนเดะเลยอ่ะ
เออเขาจำภาพฉันแน่เลย
เอาไปหนึ่งคะแนนพอนะโอ้โหอันนี้คือแฟนตาซีสวยมากเอาไปสองคะแนน
โอ้ สวยฉันให้สีเลยนะวิวแบบเนี้ยสวยสวย
แต่ถ้าเกิดมีเส้นดำตัดหน่อยแน่ๆสวยกว่านี้ผู้ชนะคือใครมาเด้อ
อาเจ็บ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ลาบูบูนั่งสมาธิได้อะเนี่ย
ติดได้ไงวะนั่นแน่
เออ
ส่วนได้เลขคืออันดับสี่แล้วทุกคนไม่ติดอีกแล้ว
ขอโทษพวกนายด้วยนะฉันอาจจะวาดสวยเกินไปนะ
เฮ้ย
อันนี้คือโจทย์สุดท้ายนะไอ้เต่าลาบูบู
โอ้
โอ้โห
มาเลยฉันจะวาดให้น่ารักเลยเต่าลาบูบูอันนี้
ส่วนฉันจะวาดแบบลาบูบูยื่นคอออกมาจากกระดองนะ
ฉันเอาลาบูบูเล่นกับเต่าละกัน
แหวว
ระวังลาบูบูเหม็นเต่านะ
ไม่ไม่ใช่สิ
โอเคทุกคนนี่กระดองเต่าแบบนี้แล้วก็มีหัวลาบูบูออกมานะเอเลี่ยนขออย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรอ่ะจะเกิบ
นี่คือโจทย์สุดท้ายนายช่วยติดอันดับได้ไหมวะ
ฉันก็อยากติดอันดับเหมือนกันนะแต่ต้องดูคนโหวตนะ
โอ้ยนายก็ต้องวาดให้สวยๆดีคนจะได้โหวตนาย
โอ้ยคนสวยเลยสวยที่สุดเท่าที่วาดมาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้พูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว
เวลาตอนนี้ทุกคนเหลือหนึ่งนาทีกว่าซึ่งฉันว่าชาวบ้านเสร็จแล้วว่าพวกนายดูไม่มีอะไรมากเลยเว้ย
เร็วจริงๆเลยนะเจ้าก็
เออนายวาดไวมากเลยเออ
ฉลามในด่าฉันเลวหรือ
ไม่ถึงความเร็วว่ะ
อ๋อโอเคนึกว่าจะมีปัญหากับฉันซะแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
มาลองดูแล้วทุกคนค่ะมาดูซิว่าเล่นจะติดอันดับไหมรอบสุดท้ายนี้นี่ของฉันเว้ย
โอ้
เฮ้ยโคตรน่ากลัว
ย ไอ้ถูกบรรทุกทับหรือไงเนี่ยทำไมมันยับยูยี่ขนาดนั้นเอาไปสามเลย
โอ้ฉันได้สามเลย
ก็ถือว่าพวกนั้นให้เยอะอยู่นะสามคะแนนโอ้โหนี่คือเต่าสมจริงมาก
ฉันนึกว่าไดโนเสาร์
เอาไปเลยสามคะแนนทุกคนโอ้โหนี่ของใครนี่
ฉลามชัวร์
อันนี้ของฉันเองนะ
เฮ้ยถือว่าดูดีอยู่นะไปสามคะแนนเลย
ฉันได้สองพอ
เฮ้ยเอเลี่ยนให้สองฉันแทบทุกภาพเลยอะเนี่ย
หน้านายมันเหมือนแบบไม่ใช่ลาบูบูอ่ะ
<laughs> เออก็จริงนะนี่คือก็ดูดีอยู่ทุกคนเอาไปสองคะแนนนะ
ไอ้โอ้เต่าเละ
อะไรเนี่ย
หนึ่งคะแนนเลย
โอ้ นี่ของฉัน
ว้าว
หน้าตาไม่ค่อยดีเลย
จะจับเต่ากินแล้ว
เอ๊ะจะได้สองคะแนน
ให้สองเหมือนกัน
เราบูบูกินอะไรมาโคตรอ้วนเลยเอเลี่ยน
ตัวป้อมมันกินเต่าเยอะ
โอ้โห ฉลามติดอีกแล้วว่ะเอเลี่ยนนายไม่ติดอีกแล้ว
ทำไมกันนะทำไม
หลังๆเนี่ยสามภาพสุดท้ายฉันติดหมดเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไปได้ยังไง
เออกี้โกงมาใช้โปรป่ะวะนี่ใช้โปรป่ะวะ
เฮ้ยพลังของฉันมันตื่นขึ้นมาแล้ว